กราบสวัสดี เอฟ ซี ชาวช่องทุกท่านนะฮะ วันนี้เราจะมี mission นะฮะ วันนี้เป็นวันที่รัฐบาลประกาศให้เราสามารถใช้คนละครึ่งได้นะฮะ ซึ่งเป็นโครงการคนละครึ่ง plus อ่า ซึ่งโครงการนี้เคยมีมานานแล้วนะฮะ สมัยช่วงที่เราอ่าเป็นโควิด เออใจก็ สมัยช่วงแบบ
ใช่ใช่
นานมาก เพราะจำได้ว่าเอามือถือ username ของพ่อและแม่ไปใช้ที่เชียงใหม่
จับมัน
<laughs> ก็คือมันไม่แค่ยืนยันตัวตนในมือถือได้ แล้วก็
ก็เอาไปสแกนได้เลย
เงินเข้าได้ แล้วก็สแกนได้เลย ตอนนั้นจำได้ไปซื้อเครื่องสำอางที่เชียงใหม่นะฮะ
งงไปหมดก็คือ user พ่อแต่ซื้อลิฟต์
<laughs> เพราะฉะนั้นรอบนี้กลับมาอีกแล้วคนละครึ่ง plus เพื่อที่กระตุ้นเศรษฐกิจอ่า
อื ม
ซึ่งตอนนี้ก็คือมีร้านค้ามากมายในจังหวัดแพร่กว่า สี่พันสี่ร้อย ร้านค้าที่ใช้โครงการคนละครึ่งได้ ซึ่งเราได้รีวิวแล้วนะฮะ แล้วก็มี list อยู่ในมือนะฮะ ซึ่งปรากฏว่าเช้านี้มียกเลิกร้านเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าร้านที่เป็นห้างร้านที่เป็นนิติบุคคลไม่สามารถทำคนละครึ่งได้ ซึ่งเราเข้าใจว่าร้านพวกร้านร้านเหล่านี้นี่ก่อนหน้านี้เคยเป็นรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่ง
อ่า
สามารถใช้ได้ เราก็คิดว่าน่าจะลิงก์กันได้ น่าจะไม่ต้องขอมากมาย แต่ปรากฏว่าโดนโดนคุมกำเนิดโดยการไม่ใช้ เพราะฉะนั้นห้างต่างๆก็เลยไม่สามารถเข้าร่วมได้อ่าเพราะฉะนั้นก็เจอแต่ร้านค้าเล็กๆนะฮะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านนะฮะไปดูว่าคนละครึ่ง สองร้อย บาทกระเป๋าเรากับ สองร้อย บาทรัฐบาลสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะฮะในมูลค่า สี่ร้อย บาทนะฮะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ
จอร์เอ็กซ์เพรสไม่กับ
ตอนนี้เราถึงร้านแรกแล้วนะฮะ ร่วมโครงการคนละครึ่ง plus นะฮะ น้องแดงเบเกอรี่อ่าเราประทับใจร้านนี้มาก เพราะมีมีขนมปังหมูหยอง มีขนมปังเผือกนะฮะ ที่ค่อนข้างเป็น mirror แต่อร่อย แต่เรามีผลิตภัณฑ์ที่เราสนใจนะฮะ ก็คือคางกุ้งทอด เราเคยซื้อไปนะฮะ แล้วประทับใจมาก ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันมีว่ามีเมนูอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็คนละครึ่งของรัฐบาลช่วยเราซื้อเบเกอรี่ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะฮะไปดูอ่าของที่น่าสนใจ น้องแดงเบเกอรี่ขายเบเกอรี่เค้กคุกกี้ชุดอาหารว่าง มีสาขาที่บอกว่าถ้ารถเมล์เขียวผ่านที่ไหน แดงเบเกอรี่ก็จะอยู่ที่นั่น
ก็
ก็คือแพร่น่านเฮอน่านนี่ก็
หน้านี้ก็นี่ทุกคนเขียนว่าน่าน
อ๋อน่านแพร่ลำปาง
แต่เออเชียงใหม่ไม่รู้ไปถึงไหม
นี่ก็คือโซนนี้ก็คือมีให้เลือกเหมือนยามาซากิที่เราแบบประทับใจเลยนะฮะ นี่เค้กหมูหยอง สิบเก้า บาท ซื้อไปอีกนะฮะ วันนั้นก็ซื้อแล้ว วันนี้ก็ซื้ออีก ปังมันหวานนะ แบบมิลเลอร์
เหรอคือมันคือทำเหมือนมันเลย
ถูก
ฉันก็นึกว่าเป็นมันแล้วมาปิ้ง
ขนมปังครีมชีส อันนี้ก็คือ The Must และสิ่งที่เราอยากได้ก็คือคางกุ้งนะ เราเคยซื้อไปเที่ยว อ่า แพง แต่เบนเซ่กินไปครึ่งถุง
ไม่
ก็เลยยังไม่ได้ชิม <laughs> มีต้มยำศรีราชา
ไหนมันมีรสบอกตรงไหน
อ่า เนี่ย ศรีราชาต้มยำ
อ๋อแซ่บซี
นี่ ใช่
อันนี้คืออย่างก็เหมือนกัน
ศรีราชา
ต้มยำ
ต้มยำ บ่มีบาร์บีคิวกะ เออ สี่สิบห้าบาท
ไป
คนละครึ่งวันนี้สี่ร้อยนะ
<laughs>
น่าจะพอ ใช้คนละครึ่งนะคะก็แอปอยู่ไหนอ๋อเป๋าตังอยู่นี่ ห้า ตรงนี้นะฮะ เติมเงินรอไว้แล้ว สองพันสี่ ไปแล้วนะฮะ
อ
หนึ่งร้อย หนึ่ง
ืม
ร้อยหนึ่งจุดห้าศูนย์
เอาก็จะฮักจะนี่เลยเอง
ถูกต้องยืนยันการชำระ อ่า หนึ่งร้อยหนึ่งจุด เจ้าครับ ตอนนี้เราใช้ไปแล้ว สองร้อยสาม บาท เหลืออีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท อ่า อันนี้เข้าโครงการไหมคะ Daily Star ตอนนี้เราได้แล้วนะคะ รัฐบาลช่วยเราไป หนึ่งร้อย บาท เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ว่า อ่า เราสามารถใช้เงินที่เหลือซื้ออะไรได้อีกบ้างนะคะ ตอนนี้เราได้ อ่า ขนมปังไปให้ยายแล้ว
ยายมีไหมคนละครึ่ง
ไม่มี ตอนนี้เรายังเหลือวงเงินอีก สองร้อย ก็คือรัฐบาล หนึ่งร้อย กับเงินส่วนตัว หนึ่งร้อย ตอนนี้เราจะมากระจายเงินสู่ อ่า
ชุมชน
ชุมชนโดยการมาตลาด
อาเป็นสิ่ง
ตอนนี้เรามาจอดรถที่ตลาดแพร่ปรีดาซึ่งยุบไปแล้ว
เราอยากให้กลับมาเปิดเหมือนตลาดล้านเมือง <chuckles> ให้คนมาขายส่ง
<laughs> ถูกต้องควรจะมีการขายส่งผลไม้ตรงนี้นะฮะ
เนาะ เพราะมันกว้างดี ตลาดมันสะดวก
เออ
เข้าได้ตั้งสี่รูห้ารู
มีรถจอดถูก ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบ อ่า เปิดเป็นชาบูแบบเป็น
เปิดบาร์โฮส
<laughs>
<chuckles>
เพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองน่าจะสะดวกนะ
เออ
เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมตลาดชมพูมิ่ง อ่า
กะ แม่นกะ
แต่
หรือหลังกาดบ้านโต้ง
ก็ บอนี่ชมพูมิ่งแล้ว
อันนี้ชมพู <chuckles> กาดบ้านโต้งอยู่ปู้น
ซึ่งมีสินค้าน่าสนใจหลายอย่าง น่าจะเป็นอาหารสดนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าร้านค้าร้านไหนบ้างที่เข้าโครงการคนละครึ่งค่ะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ
หรือว่าเราจะไปซื้อทอง ไหม
คนละครึ่ง ร้านทอง
ที่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์
ร้านทองในตำนาน ตอนนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ตลาดสดชมพูมิ่ง ไม่มีคนขาย
เพราะว่าคนขายมัวแต่ไปกดคนละครึ่งร้านอื่น
มีแต่ป้าย
อ๋อว่า
น่าจะไปหลับหมดแล้ว
ไม่
นะคะ
อาจจะไปกดร้านอื่นก่อน
เอามาขายต่อ ก็คือมาผิดเวลาไปหน่อย
ปกติเป็นตลาดตอนเช้า
อ่า เพราะว่าเช้ามาก ตอนนี้ก็คือ
สี่โมงแล้ว
แมลงกับมาขายจ้ะ
อืม ใช่
ตอนนี้เราถึงร้านที่เข้าร่วมอีกร้านหนึ่งนะคะ ทอฝันหมูสดแพร่ เขามีป้ายไหม เข้าร่วมคนละครึ่ง พลัส นะ ตอนนี้เราเล็งลูกชิ้นนะฮะ กับเฟรนช์ฟราย แล้วก็หมูยอป้าปี สิ่งที่น่ากินก็คือ
เฟรนช์ฟราย
ถูกต้องเขา เขาจะชอบแยกของแบบให้ราคาแบบถูกลง อืมเรื่องเฟรนช์ฟรายสี่สิบบาทนะฮะ อันนี้ของทอดก็จะเป็นแบบเล็กๆ
อืม
เป็นแบบมินิมอล
เอาไปซ้อมทอดไว้เป็นของแอ้มในร้านบาร์โฮสเหรอ
แล้วก็นี่จะเป็นหนังไก่ทอด หนังไก่กรอบแปดสิบหกบาท เออ เราไปดูเอ็นไก่ทอด
หรือว่าซื้ออันนี้ซันวาเล่
ตอนนี้ก็คือ
วันนี้เปิงใจอะไร
ตอนนี้เรามีความอยากกินลูกชิ้นเอ็น เอ็นหมู เอ็นเนื้อ เราเล็งอยู่ เขาแบ่ง
อย่างละหนึ่ง
เขาแบ่ง
ห้าร้อยกรัมอันนี้
แค่เนื้อเขาแบ่งไม่แบ่งเอ็น
อืม
เอ็นอยู่นี่
อืม ให้กินอย่างละน้อยเอ บ่ใช่
ไม่กิน
เพราะวงเงินหมด
เอ็นชอบเอ็นกินเนื้อ เดี๋ยวเราอาจจะมาซื้อวันอื่นเพราะว่างบจะหมดแล้ว ตรงนี้อยู่โซนเครื่องปรุงนะครับ ก็คือ เพราะฉะนั้นห้างสรรพสินค้าที่ไม่ได้เข้าร่วม แต่ว่าทุกคนถ้าอยากได้เครื่องปรุงมาตรงนี้ได้ เพราะมีเครื่องปรุงเยอะมาก โดยเฉพาะแกงฮังเลอ่า
ต้องแบรนด์นี้เท่านั้น
ต้องแบรนด์นี้เท่านั้นของตำบลทุ่งกวาวอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ก็จะต้องเป็นแบบพกผ้าขาว
หม่องโฮเส็ง
ถ้าพวกอย่างอื่นแสดงว่ามีเลอร์ซองละเจ็ดบาท เมื่อก่อนซองละเท่าไหร่
ห้าบาท
ห้าบาท ขึ้นมาสองบาทเงินเฟ้อ
เออ ผงแพง ไม่ใช่ผงฮังเล ผง
ชู ตามตำราของพม่า
ฉันทำ ถูกต้อง หนึ่งกิโลใช้หนึ่งซองเราก็ทำแบบนี้แหละ
หนึ่งโยหนึ่งซองอ๋อ
มันจะปังมาก เดี๋ยวจะทำให้กินใน อี พี ที่
ต่อไป
ฉลอง สองร้อย อีพี
ต้องติดตามนะฮะ อาจจะต้องคนตั้งแต่สามทุ่มจนถึงตีห้า
ฉันคนตอนเย็นและขายตอนเช้า
เพราะฉะนั้นซื้อกินง่ายกว่านะฮะตอนนี้เราได้วัตถุดิบจะไปทำ Potato Corner ไส้กรอกแดง ลูกชิ้นเอ็น
เราไม่มีผงปาปริก้า เราโรยผงฮังเลได้ไหม
ไม่ได้ว่าผิดสูตร ตอนนี้กำลังรอคิวสแกนคนละครึ่ง เขาบอกว่าวุ่นวายตั้งแต่เช้า
อืม
ตอนนี้ก็คือทุกคนใช้เกือบหมดแล้ว ก็เลยคิวว่า
พรุ่งนี้ก็ซื้ออีก
ก็ต้องเปิดแอปรอไว้ ตอนนี้เหลืออยู่ เก้าสิบแปดจุดห้า คูณสอง
แล้วก็ได้
ประมาณ สองร้อย นี่เราคำนวณแล้วก็คือเหลือ เหลือสำหรับไปจิบกาแฟอยู่ ตอนนี้เราใช้ไปแล้วนะคะ ห้าสิบห้า บาท ตอนนี้เหลือ สี่สิบสามจุดห้าศูนย์ คูณสอง ก็คือประมาณ แปดสิบหก บาทนะคะ
กาแฟเมืองแพร่ก็แก้วละสี่สิบบาทพอได้อยู่
จากสี่ร้อย ได้อยู่ เราจะไปร้านแก้วละยี่สิบ ต้องเป็น Rima Factory
รวมก็
รวม
อันโอเค
และตอนนี้บอกว่าเราเหลือเงินอีกประมาณ
หนึ่งร้อยบาท
เออเกือบหนึ่งร้อยนะฮะ เรามีร้านนะฮะในใจอีกร้านหนึ่งนะฮะ ตอนนี้หลังจากที่เราซื้อของจนเหนื่อยแล้วร้อนมาก เราก็จะต้องได้เวลาที่มาจิบกาแฟนะฮะ ก็คือ เป็นร้านที่เคยฝากร้านมาก่อนหน้า อี พี นี้อ่าเพราะเราเคยคุยกับ ซี อี โอ แล้วนะฮะ แล้วก็เรายังไม่เคยมารีวิว ตอนนี้ก็คือมารีวิวรวบนะฮะในโครงการคนละครึ่ง นั่นก็คือ Rima Factory อ่า อยู่ตรงนี้ติดป้ายแล้ว บอกว่ารับคนละครึ่งแน่นอน ไม่จ้อจี้ หรือว่าจ้อแล้วเราไปดูก่อนนะฮะ ถ้าจ้อจี้เราก็จะอ่าเรื่องนี้ต้องถึงผู้บริหารนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่ามีเมนูอะไรน่าสนใจ เพราะว่าริมณีบอกว่าเมนูที่เป็น The Must ต้องสั่งก็คือมัทฉะมะพร้าวอ่า เราจะไปดูกันนะฮะว่ามีเมนูนี้ของวันนี้ไหมนะฮะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ อ่ามาถึงแล้ว Rima Factory อ่าเข้าร่วม คนละครึ่ง plus แน่นอนไม่จ้อจี้ เออนะฮะ คนละครึ่ง ก็ริมานีบอก
ค่ะ
เจ้า เออ อ่า
อ่าอ่าซิปบลูทแล้วได้ใช่แล้ว
ตอนนี้
นี่นั่นแดด
สั่งเมนูที่ริมานีบอก
ของ ของตัวเองไม่พอยืมของเพื่อนแล้ว
เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวค่อย
เพราะฉะนั้นถ้าลองหาร ก็คือ อ่า
เหมือนโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่ง
เหมือนเรากินอ่า
สตาร์บัค
สตาร์บัคหนึ่ง
แปดจุดแปด
เพราะเราคำนวณก็คือแปดสิบ เจ็ดบาทแต่ริมานีขายร้อยห้าบาท
เรารู้ไปหน่อย ไม่เป็นไรทำยาก
เออ เดี๋ยวเราจะต้องมาดูว่าฉ่ำจริงไหม
ใช่ เพราะมัทฉะมาจากยอดดอยฟูจิ
ก็คือ ริมานีแนะนำก็คือ แก้วหกสิบไม่ได้แนะนำแต่แนะนำร้อยห้าบาท
แนะนำแก้วที่ Exclusive บัตรบลู
แต่ลิ แต่ริมานีไปกินร้านอ่าอาพี
คนอื่น
สั่งปกติหกสิบบาท ต้องไปดู อี พี ก่อนหน้านี้แล้วสังเกตจับผิด เอ่อ รีมานีกินเฉพาะมัทฉะเฉยๆ
หรือชาเขียวเฉยๆไม่ใช่มัทฉะด้วย
เออเดี๋ยวเรามาดูความพิเศษนะฮะทางร้านมีน้ำดื่มบริการที่เมื่อกี้เราเดินตลาดมาค่อนข้างร้อน เราจะกินน้ำดื่ม ตอนนี้เมนูมาเสิร์ฟแล้วนะฮะ มัทฉะมะพร้าวเป็นแบบ น้ำมะพร้าว
อ๋ออันเพ่เหรอ
อันนี้กับอันนี้เป็น
มองหูไปอ่านป้าย
น้ำนมมะพร้าว มีเหมือนมีนมด้วย รีมานีไม่ได้บอกว่า
อะไรเป็นอะไร
ต้องกินอันไหน แต่ว่าราคาเท่ากัน
ก็เลย
อันนี้ก็เลยหนึ่งแถมหนึ่ง ต้องขอบคุณ อนุทิน
เอารูปอนุทินลอยมาตรงนี้
เหมือน เหมือนเราเปิดคลินิกอุ้งอิง แต่ตอนนี้กลายเป็นคลินิกอนุทิน หนึ่งแถมหนึ่งนะฮะ ขอบคุณรัฐบาลนะฮะ ซึ่งตอนนี้ แก้วมาเสิร์ฟแบบนี้ อันนี้เป็นมัทฉะผสมกับ อ่า น้ำมะพร้าวนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมะพร้าว อ่า นมสด กับมัทฉะ ก็งง แต่ว่ามีเนื้อมะพร้าวแอดขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็คือ
ต้องกินแบบใด
อ่ะ ต้องกินแบบ
ต้องชิมมัทฉะก่อนไหมโฟมมัทฉะ
อ่า อันนี้มีโฟมมัทฉะนะฮะ ก็คือไม่ต้องเชค มีความ มัทฉะจริงไม่จ้าจี้มีความขม ต่อไปเราก็ต้องมาชิมน้ำมะพร้าว นี่เป็นสูตรหวานน้อย
อ๋อขอกระจายรอสั้นเนี่ย
ไม่น่าจะ
รอสั้นใส่นี้
เพราะว่าเราดูไซส์แก้ว อันนี้ไซส์ใหญ่ เราน่าจะ ถึงข้างล่าง อันนี้เป็นไซส์เล็ก น่าจะเป็นอันนี้ อืม คล้ายๆน้ำมะพร้าวพระราชแห่ น่าจะเป็นน้ำมะพร้าวเผา อ๋อมีเนื้ออยู่ข้างล่าง เออ มีความเข้ากันสมกับการ recommend ของ ซี อี โอ นี่เราจะมาชี้ว่าความแตกต่างมันคืออะไรนะครับ เสิร์ฟน้ำแข็งเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีวัฒนธรรม อืม มันคือมัทฉะเพียวๆ มีความนุ่มของนม แต่ไม่มีความหวานเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยาก อันนี้หวานน้อย ถ้าอยากเพิ่มอาจจะไปขอไซรัป
หรือ
แต่เป็นคีโตไซรัป
หรืออุ่ยน้ำอ้อย
เหมือนกับเฉาก๊วยชากังราว <laughs> ที่แบบอยากหวานมากก็ใส่น้ำอ้อยเยอะหน่อย เราถือว่ารสชาติดีมาก สมกับการ recommend นะ
แต่เราคิดว่ารีวิวฉบับเต็มของร้านค่อยเป็น อี พี ถัดไป
วันนี้ขออนุญาตแปะใน อี พี คนละครึ่งไปก่อน และก็เป็นอันเสร็จสิ้นในเรื่องของการมาทำ mission ในการที่ใช้โครงการคนละครึ่งนะฮะ
ในวันแรก
ในวันแรกก็คือ
แหกหมาน
ต้องรีบใช้ก่อน สิบเอ็ด พฤศจิกา อ่า สิบเอ็ด พฤศจิกายนจะถูกระงับสิทธิ์
อืม
เพราะฉะนั้นต้องรีบใช้ตั้งแต่วันนี้ก็คือ ยี่สิบเก้า ตุลา อ่า
แล้วก็ใช้ได้
หมดแล้วก็คือ
ภายใน
ก็คือได้อะไรบ้าง ก็คือได้แดงเบเกอรี่ อ่า เราขออนุญาตริมณีว่าเราไม่สั่งเบเกอรี่เพราะเรามีแดงเบเกอรี่แล้ว
พรุ่งนี้ค่อยมาสั่งที่นี่
อย่างที่สองแดงเบเกอรี่แบบจุกๆนะฮะ แล้วอย่างที่สองก็คือ
ลูกชิ้น
ไป ทอฝันไปเตรียมวัตถุดิบ Potato Corner ก็คือไส้กรอกแดงลูกชิ้นนะฮะ สุดท้ายมาปิดจบที่ร้านคาเฟ่ ริมมาแฟคทอรี่นะฮะ มากินชาเขียวแบบ recommend ของ ซี อี โอ นะฮะ
เมนู exclusive
Exclusive ไม่ได้แนะนำเมนู หกสิบ แต่แนะนำเมนู หนึ่งร้อยห้า บาทนะฮะ แต่ก็อร่อยจริงนะฮะ วัตถุดิบน่าจะพรีเมียมมากนะ เพราะว่า อ่า สามีเจ้าของร้านคัดเลือกเมล็ดพันธุ์เอง
อาจจะขึ้นต้นมะพร้าวเอง
อาจจะไปเลือกมะพร้าวจากบ้านพระธาตุเจ้าแฮเอง เพราะว่ารสชาติคล้ายกันนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้ใครที่อยากใช้คนละครึ่งก็อย่าลืมมาคาเฟ่นี้ก็คือใช้แล้วก็มาพักร้อนนะฮะ มาห้องแอร์ สำหรับ อี พี นี้ก็พาทุกท่านนะฮะมาทำกิจกรรมที่เราเคย อ่าตอบสนองนโยบายรัฐบาลตลอดตั้งแต่ e-receipt อ่าใน อี พี ก่อนหน้านี้
แต่อีกแล้ว
แต่อีกแล้ว ที่เราไปเยือนร้านของเบนเซ่ แล้วก็ รอบนี้ก็จะเป็นโครงการคนละครึ่งนะฮะที่เราตอบสนองนโยบายรัฐบาลนะฮะ
ส่วนร้านเบนเซ่รอคนโล่งๆ เดี๋ยวค่อยไปซื้อ
เราก็โล่งๆนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราได้ข้อมูลมาว่าห้าง
ตอน
ห้างต่างๆไม่ได้เข้าร่วม
เพราะว่า
เพราะฉะนั้น
ร้านค้าชุมชนคนเฒ่าอาจจะขี่รถฟ้าอันไปเข้าคิวสแกน
เดี๋ยวเรารอคนโล่งๆก่อนนะฮะอาจจะไปเหมามาม่า นะฮะ
เพื่อเอาไว้ไปทำแคมปิ้งอ่า
เอาไว้เป็นทำบาทำบุญตักบาตร <laughs> ในช่วงของ
ปีใหม่
ปีใหม่
ตุ๊ลุงคนละครึ่ง เผื่อตอนนั้นมาม่าอาจจะสาบแฟบแล้ว
<laughs> นะฮะก็ อี พี เราต้องติดตามว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนมีอะไรน่าสนใจบ้างมีกิจกรรม mission อะไรที่แบบน่าสนใจนะฮะสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe กด like กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ